ตัวใหญ่หรือเปล่าเราไปฟังเจ้าภาพ
ขอ ขอให้พี่รักมีความสุขมากๆนะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
คุณ เออ
ซื้อเลขการเลขมันออกซุมืออย่าสิน้ำทางหลายเออ
ห้ามร้องไห้
มันมาถึงแล้วก็คือแล้วมือไม่ยังสื่อไม่เลขมันออกทุกวันอย่านำ
เออเออเออ
อย่านำทุกเลขเออมาถึงก็คือผัก
เออ
คนเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนแก่คนแก่
ให้คน
พี่วัดหน่อยพี่วัดแก่กว่าเพื่อน
นะ
อย่าร้องสิ
โอเคขอบคุณค่ะ
อย่าร้อง
อย่าร้องสิ
ร้องทำไม
เออ
โอเค ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ขอบคุณค่ะ
รักแลไม่มีอะไรหรอกรักรัก happy birthday รักที่สุดเป็นเพื่อนที่ดีเป็นน้องที่ดีแล้วก็มีแต่จริงใจให้กันรักรักไม่มีอะไรมากโอเค
Happy birthday
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณพี่ก่อนคุณพี่กับคุณพิกกี้ให้คุณพี่ก่อน
ก็ขอให้ ขอให้บักละเด้อ <laughs> ขอให้ละน้อยมีความสุขมากๆนะคะ ก็คือแบบเจอกันตั้งแต่แรกๆช่วงแรก ๆ ก็ ลาเป็นคนน่ารักมาตลอดจริงๆ
เอาเด้อนักนักกันตรงไหน
ตอนแรกก็แอบคิดอยู่ว่าจะมาไหมเพราะว่าละน้อยไม่ไปวันเกิดนี้เลยนี่เสียใจ
เดี๋ยววันเกิดบี้ก็ไม่เคยชวนนี่เลย
เอา ก็ขอให้มีปังๆเฮงๆ เป็นคนน่ารักแบบนี้ไปตลอดนะจ๊ะมีความสุขมากๆค่ะสุขสันต์วันเกิดค่ะ
สุขสันต์วันเกิด มาร์กน้อย
คุณพิกกี้คุณพิกกี้
ค่ะสำหรับพิกกี้นะคะล้าน้อยเราเราเราก็วันนี้เป็นวันเกิดของล้าน้อยครบรอบเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าห้าสิบแล้วเหรอ
สามสิบสอง
ก็ขอให้ล้าน้อยนะคะมีความสุขความเจริญความเจริญในทางหน้าที่การงานและก็โชคลาภด้วยนะคะ ขอให้ล้าน้อย มีแต่ความปังมีแต่ความรวย มีคนหาคนหอมตลอดปีตลอดไปเด้อพี่ขอเป็นกำลังใจให้น้อง
เขามีอยู่แล้ว
อวยพรให้เด้อค่ะเด้อ
จ้าขอให้มีความสุข
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
อ่ะสุดท้ายนะคะอ่าผ่านผ่านมาแล้วนะวันแม่ พี่ก็คือแม่ของพวกหนูนะ
อ่า
ใช่ก็คือแก่สองคนอยู่ในกลุ่มจอยสิงมีมีแก่สองคนนะ
ตัวแม่แต่หน้าพ่อ
ใช่มีแก่สองคนอยู่ในวันแม่ของเรานะคะ อันนี้ก็ถือว่าวันแม่แล้วก็วันเกิดนะ อันนี้หนูขออวยพรให้นะ
รวมกันรวมกัน
รักมาก ถึงจะยังไงก็รัก
ยายยาย
อย่าให้ที่ละ
ยาย
เออเออ
อ่ะ
อ่ะ
มีความสุขมากนะพี่
เอออ้าวนี่มาเดี๋ยวนี่นี่นี่ขออวยพรก่อนว่า ขอให้พี่รามมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ซื้อเลขก็ซื้อให้มันถือกอย่าให้โอนดูหลายเดี๋ยวเกินก็ให้โอน
เออ เออ
วันนี้โอนได้นะสี่พันแปดห้าพันแปดเป็นแสนค่าเลขซื้อให้มันถือกเด้อเลขนั่นเอามีความสุขมากๆรักมากค่ะ
Happy birthday to you Happy man birthday man birthday กะละแมน to you Happy man birthday man birthday กะละแมน to you man birthday กะละแมน to you Happy man
โอ้ ให้ขอบคุณขอบคุณ
โอเคขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ อ่ะพูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อยละน้อยพูดหน่อย
โอ้ไม่มีอะไรก็ขอบคุณมากเลยจริงๆจริงๆขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ ไม่คิดว่า จะมาเยอะขนาดนี้ <laughs> ขอบคุณทีมงาน น้องเมย์นะฮะขอบคุณน้องทีมงานเพชรลำเพลินขอบคุณทีมงานสาวน้อยเพชรลำแพงทีมงานขอบคุณทีมงานครูบี้ครูวิกกี้ขอบคุณทีมงานหีเหล็ก ขอบคุณเจ๊นัทและยำตำนัวเป็นเต็มแม่ครัวและยำตำนัวด้วยเจ๊ต่อขอบคุณเครื่องเสียงจากแคสซาว นะฮะ ขอบคุณทีมงานแดนเซอร์จากสาวน้อยเพชรแพงด้วย ทุกคน ขอบคุณแคทกับวัดเป็นผัวเมียกันเมื่อคืนนี้เหรอ อ๋อขอบคุณแม่สิบดล
ขอบคุณผู้จัดการหน่อยผู้จัดการ
อันนี้ขอบคุณอยู่แล้วขอบคุณขอบคุณ
การผู้จัดการ
ขอบคุณผู้จัดการจากช่างโกสุมพิสัยนะฮะ หาถุงห่อให้ด้วยนะกับแก้ม ไม่ ขอบคุณทีมงานจอยศิลป์ทุกท่านนะถือว่า ถือว่า ถือว่าคืนนี้คือทุกท่านคือสมาชิก จอยศิลป์นะ คือสมาชิกจอยศิลป์สุโขสุคนนะ จอยศิลป์ทุกท่านขอบคุณทีมงานบักจิรพันธ์อาร์มน้อยเลิศชนันพร้อมด้วยผู้จัดการ นะครับทีมงาน ลำซิ่งสาว หีเหล็กฆ่าไม่ตายน้องปายสุภาวดี หีใหญ่แม่งหีเหล็กแห้งสู่ตายว่าตาย
ห้องเสื้อห้องเสื้อ ห้องเสื้อห้องเสื้อ
ขอบคุณห้องเสื้อกีฬาได้รับสตูดิโอ ห้องเสื้อ ที่เกน้อยมายืมแล้วไม่คืนก็ได้ นะ
เร็วๆแล้วนี่อะไรทำทุกอย่างเลยเหรอ ต่อไปเดี๋ยวจะต่อไปจีลาโต๊ะจีนนะคะ จีลาซาว จีลาแดน
ไม่ขอบคุณขอบคุณทุกคนเนี่ยไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ ปีที่แล้วไม่เยอะปีก่อนไม่เยอะนะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่จัดมาเนี่ยก็คือทีมงานทีมงานเราคือมาแบบรวมกันแบบเยอะที่สุดคือ